O4 ครับเรื่องของแผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาหน่วยงานมีการใช้คำว่าหรือด้วย ตัวเนี้ยหมายความว่ายังไงครับมิวครับ
คำว่าหรือเนี่ยสามารถใช้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งได้
อืม
นะครับคำว่าแผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาหน่วยงานเนี่ยจุดสำคัญก็คือว่าจะต้องเป็นแผนระยะยาวครับพี่แดนต้องไม่ใช่แผนประจำปีหรือแผนปฏิบัติงานประจำปีหรือ action plan ของเราเนี่ย
ครับ
ต้องไม่ใช่นะครับต้องเป็นแผนที่มีระยะยาวจะเป็น2ปี3ปี5ปีหรือกี่ปีก็ตามเนี่ยที่สำคัญจะต้องครอบคลุมระยะเวลาปี
ไม่ใช่
2566 ซึ่งเป็นปีประเมินของเราด้วย
อืม
นะครับเมื่อครอบคลุมแล้วเนื้อหาข้างในก็ต้องมีครบถ้วนทั้ง3อย่างยุทธศาสตร์แนวทางเป้าหมายและก็ตัวชี้วัดในแผนยุทธศาสตร์นั้นๆครับ
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นขั้นต่ำที่สุดแล้วที่จะสะท้อนถึงความเป็นตัวแผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนาได้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่า 3 อย่างเนี้ยยุทธศาสตร์หรือแนวทางเป้าหมายตัวชี้วัดยังไม่มีเลยเนี่ยก็คงไม่เรียกว่าแผนหรือยุทธศาสตร์ละ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าถ้าจะทำมากกว่านั้น เช่นจะมีการวิเคราะห์บริบททั้งภายในภายนอกภายในประเทศของเราก็ได้ใช่ไหมฮะการดำเนินงานที่ผ่านมาถ้าจะใส่เนื้อหาอะไร
ครับ
สามารถทำได้โดยสะดวกเลย
ถูกต้องครับพี่แดน
ตัวอย่างดีๆมีให้ search เยอะแยะนะครับตั้งแต่เราทำแบบวัด
ครับ
OIT มาเนี่ยข้อมูลต่างๆ เหล่านี้มันไหลเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ต
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกหน่วยงานสามารถศึกษากันและกันได้ว่าเฮ้หน่วยงานในประเภทเดียวกันกับเราเนี่ยเขาจัดทำแผนอย่างไร
ครับ
เช่น อุดมศึกษาแต่ละที่เขาจะทำแผนอย่างไร ท้องถิ่นระดับเทศบาลนครเขาจะทำแผนยังไงท่าน search ลงไปใน Google ได้เลย มันจะขึ้นมาเลย
ครับ ครับเรามีตัวอย่างที่ดีทุกประเภททุกหน่วยงานเลยครับพี่แดนทุกประเภทหน่วยงานเลย
ครับ ถ้าหน่วยงานไม่ได้ใช้ชื่อแผนยุทธศาสตร์หรือแผนพัฒนา แต่ใช้คำว่าแผนปฏิบัติการด้าน แต่มีระยะเวลา 5 ปีนะครับ อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับสามารถใช้ดำเนินการตอบในข้อนี้ได้นะครับบางครั้งเนี่ยหน่วยงานอาจจะไม่ได้ใช้ชื่อตามนี้ได้
ครับ
นะครับแต่ว่าเราดูวัตถุประสงค์ของข้อคำถามครับว่ามีวัตถุประสงค์ในลักษณะของแผนระยะยาวแล้วก็ครอบคลุมปี66หรือไม่